อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับรถของเล่นนะครับมีหลายสีมากเลยเห็นไหม อ่า แล้วเรามาเริ่มมารถสีขาวกันเลยนะครับ นี่รถคันนี้รถสีขาวนะครับนี่ ลองวิ่งดูนี่วิ่งเร็วเปล่า โอ้ไป อ่ะดิฟด้วยเห็นไหม ต่อไปครับรถคันสีแดงนี่เห็นไหมรถสีแดงเป็นซุปเปอร์คาร์นะครับไปวิ่งไปเลยไปแล้วโอ้ไปไกลกว่ารถคันสีขาวอีกนะครับ แล้วก็คันนี้นี่รถอะไรไม่รู้นะ น่าจะวิ่งในป่านะครับ ไปเลย โอ้รถคันนี้วิ่งได้แค่นี้เอง คันสีน้ำเงินนี่ครับคันนี้นะคันนี้น่าจะเป็นแบบพวกวิ่งในทะเลทรายนะครับในการแข่งขันนะครับไป เราไปดูเลยไปเลยโหแค่นี้เองอยู่ แล้วก็คันสีแดงเหมือนกันนะครับเหมือนกับสีน้ำเงินกันเมื่อกี้เลย นะครับ ว้าวโอ้ไปไกลมากเลยเห็นไหมน้องๆเห็นไหมไปนู่นเลย แล้วก็คันสีเหลืองนะครับนี่ มาลองดู ว้าวคันนี้เลี้ยวเลยนะครับ นี่แล้วคันสีดำนี่นะครับ นี่นะครับ ไปเลยโอ้โหถอยหลังด้วยไงวิ่งถอยหลังด้วยโอ้โห คันนี้ คันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆ เอฟ วัน นะครับเหมือนรถ เอฟ วัน เลยนะน้องๆ ไปเลยโอ้ แล้วคันนี้ น่าจะเป็น Lamborghini มั้ง นี่ล้อสีแดงเลยนะครับ ไปเลยโอ้ นี่โอ้ ไปนู่นเลยครับอ่า แล้วก็นี่นะครับ สีน้ำเงินนะถ้าจะเป็นพวกออฟโรดนะครับเพราะยกสูงนะ อ่าไปเลยไปเลย ไปอีกคันหนึ่งคันสุดท้าย นี่รถกระบะกระบะซิ่งนะน้องๆกระบะซิ่ง ไปกระบะซิ่งไปโอ้กระบะซิ่งหมุนเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าฝากกดไลค์กดติดตามนะครับบ๊ายบายครับ